ครับวันนี้ทีมงานเว็บ GimYong มาสำรวจ ระดับน้ำในคลองอู่ตะเภานะครับ จุดแรกที่เรามาสำรวจก็คือที่คลอง ที่วัดบางศาลานะครับ จุดนี้เป็นจุดเฝ้าระวังที่สองของ โครงการชลประทานสงขลา ถ้าเราดู แนวตะลิ่งตรงนี้จะเห็นว่ามีน้ำ กัดเซาะตะลิ่งพังเล็กน้อยนะครับ แต่ถัดไปข้างบน มีการสร้างตะลิ่งคอนกรีตเพื่อกันน้ำแล้วตรงนู้น ระดับน้ำจาก ผิวคลองจนถึงผิว ผิวถนนนะครับผิวดินน่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยแล้วก็น้ำก็ยังไหลได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับพื้นที่ตรงจุดนี้ แล้วตรงนี้จะมีคลองของ คลองของ หาดใหญ่ซิตี้ไคลเมทอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีคนมาดูคลองด้วยน่าจะ ตอนนี้ระดับน้ำถ้าดูจาก มาตรวัดที่เขาตั้งไว้นะครับ น่าจะต่ำว่าท้องสะพานหก หกเมตรประมาณเจ็ดเมตรเลยนะครับตรงนี้ จึงถือว่ายัง อยู่ในระดับปลอดภัยนะครับน้ำยังไหลได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้จุด นิ่งที่บางศาลานะครับน้ำยังไหลได้ดีน้ำจาก สะเดา ยังไหลลงมาต่อเนื่องแล้วก็ไหลลงสู่คลองอู่ตะเภาอย่างรวดเร็วยังอยู่ในสถานการณ์ที่อุ่นใจได้นะครับตรงนี้ ที่บนสะพานบางศาลานะครับแม่น้ำคลองอู่ตะเภา มองลงไปฟังน้ำไหลไปหาดใหญ่นะครับตอนนี้ น้ำกำลังไหลเชี่ยว เป็นปกตินะครับ ในริมคลองก็มีการก่อสร้างของ หน่วยงานราชการนะครับเพื่อทำตลิ่งคอนกรีตนะครับ เป็นวิธีการเอาชนะธรรมชาติของมนุษย์เราอีกรูปแบบหนึ่ง หลังจากเสร็จแล้วเราดูกันว่าจะมีประโยชน์ต่อ คลองอู่ตะเภาแห่งนี้มากน้อยแค่ไหน จุดที่สองมีที่บริเวณคลองอู่ตะเภาถนนสายเอเชียนะครับในหน้า ปั๊มปตทหน้ามอหาดใหญ่ตรงนี้นะ ตรงนี้มีธงเขียวของเทศบาลเมืองควนลังปักอยู่นะครับ น้ำในคลองจากจุดนี้ จะเป็นจุด บนถนนจุดสุดท้ายที่จะไหลไป สู่ประตูคลองรอหนึ่งแล้วก็ คลองอู่ตะเภานะครับในประตูระบายน้ำหน้าควนลัง เดี๋ยวเราจะตามไปดู สภาพน้ำที่ประตูหน้าควนลังกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดของคลองหวะนะครับ ก่อนที่จะถึงคลองอู่ตะเภาที่บริเวณ สะพานพ้นพิชัยนะครับหน้ามอหาดใหญ่ ถ้าดูจากขอบตลิ่งจะเห็นว่าเมื่อวานน้ำจะสูงว่า ประมาณเกือบ ห้าสิบเซนนะครับแต่ในวันนี้ น้ำเริ่มลดลงนะครับ คลองหวะมีความสำคัญมันคือ คลองหวะเป็นคลองที่รับน้ำจาก ควนจง ปลักทุ่งแล้วก็จากคลอง อ่างแก้มลิงนะครับที่ผ่านคลองลอหกนะครับจะมาไหลรวมกันที่คลองหวะแล้วก็ไหลลงสู่คลองอู่ตะเภา ที่บริเวณปากประตูคลองลอหนึ่งนะครับพื้นที่ที่สามที่เรามายืนตรงนี้คือ คลองอู่ตะเภานะครับที่ประตูระบายน้ำคลองลอหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดรวมน้ำของคลองไส้ลักสองคลองก็คือ ฝั่งนี้จะเป็นคลองหวะนะครับ คลองหวะเป็นคลองที่รับน้ำจากหน้าม่อมกวนจงแล้วก็ ปักตรงนะครับไหลมาลงตรงนี้แล้วก็น้ำจากแก้มลิงด้วยนะครับมา มาลงคลองหวะ แล้วก็ฝั่งของคลองอู่ตะเภาก็คือคลองที่รับน้ำจากสะเดา จากตุงลุงนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือประตูคลองลอหนึ่งนะเป็นต้นคลองลอหนึ่งที่ประตูบ้านนาควร ตรงนี้ น้ำจากคลองอู่ตะเภาจะถูกแบ่งลงคลองลอหนึ่งดีตรงนี้ ตอนนี้คลองลอหนึ่งมีการเปิดประตูแบบแขวนบานเพื่อให้น้ำ ระบายได้อย่างรวดเร็ว ส่วนประตูคลองอู่ตะเภาไม่ได้มีการเปิดประตูแบบแขวนบานนะครับตอนนี้น้ำส่วนใหญ่จะปล่อยให้ลงผ่านทางคลองลอหนึ่งมาว่าคลองอู่ตะเภา น่าจะเผื่อไม่ให้น้ำไปเยอะในเขตเมืองหาดใหญ่นะครับ จากสะพานคลองอู่ตะเภาที่ท่าเคียนนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำยังมีปริมาณดี ต่ำว่าตะลิ่งอยู่มา น้ำยังระบายได้ดีเช่นเดียวกับที่ประตูระบายน้ำคลองลอหนึ่งนะฝั่งของคลองลอหนึ่ง ถ้าดูจากขอบตะลิ่งแล้วน้ำต่ำว่าตะลิ่งอีกมากเลยนะครับแล้วก็น้ำก็ไหลอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเรื่อง น้ำ หล่นน่าจะยังอีกยาวสำหรับ พื้นที่ของตอนคลองลอหนึ่งแล้วก็คลองอู่ตะเภานะ